ไม่มีหรอก
แล้วบ้านผมหลังใหญ่มากเลยนะคือบ้านผมอะแม่งหลังแบบคฤหาสน์เลยนะ
ฮะ เออ
แบบหลังแบบเป็นร้อยล้านอะมีรถซุปเปอร์คาร์ด้วยมีอะไรด้วย
จะให้ไปอยู่เหรอ
เอา1,000ตบหน้าผม
เฮ้ยนะ
1,000ตบหน้าผมทีนึง
พี่ไม่เอา
ไม่เอาเร็วเร็ว
ตังนะคือ
1,000ตบหน้าผมไม่เอา เอาไปแล้วให้ไปแล้วไปเลยให้ตบหน้าผมทีนึงผมให้1,000
เดี๋ยวผม เคยเหรอมัน
เอามาตบหน้าผมหน่อยเถอะ
ไม่เอา
มานะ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  อุ้ยโอ้นี่ถึงโลไหมเนี่ย
ไม่ถึง
ถึงกิโลเนี่ย
2-3 โลเนี่ย
เหรอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาตามติดชีวิตคนจรนะครับผมแล้วก็จะตามหาคนจรจัดนะครับผมซึ่งเป็นคนที่เอาไร้บ้านนะฮะแล้วก็ถามเขาว่าในชีวิตเนี้ยเขาอยากได้อะไรแต่จริงๆแล้วกูก็ไม่มีให้หรอกถ้าเขาบอกว่าอยากได้บ้านกูก็ไม่มีปัญญาให้เขาหรอกแล้วเราไปดูกันว่าเราจะกวนส้นตีนเขายังไงแล้วก็เราจะช่วยเขายังไง Let's go
ตกใจหมดเลย อะไรเหรอ
ลุงทำอะไรครับ
เก็บของ
เก็บของอะไร
เก่า
เอาบ้านอยู่นี่เหรอ
ใช่
นี่ของลุงหมดเลยเหรอเนี่ย
เออ
เย็ดเก็บของเก่าอ่ะ
เออ
ขอได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผมไว้ขาย
แล้วเอามาไง
ผมเก็บมา
เก็บที่ไหน
ถังขยะ
แล้วอันนี้หลังคา
ฮะ
หลังคาบ้านเหรอ
เออ
ขอได้ไหม
ไม่ได้
เหรอ
เออ
มีอะไรกินไหมหิวอ่ะ
มีอะไรมั้งขนมอยากกินไหม
ขนมกินได้ไหม
เออได้
ไหนอ่ะ
เอา แล้วมันมีไว้เยอะนะผมจะไปขายเด้อ
เหรอ
หน้าบ้านอยู่ที่ไหนนะหน้าบ้าน
อยู่แถวนี้แหละ
อ๋อเลยมาเดินเล่น
ใช่มีบ้านไหมแล้วบ้านผมหลังใหญ่มากเลยนะคือบ้านผมอะแม่งหลังแบบคฤหาสน์เลยนะ
ฮะ เออ
แบบหลังแบบเป็นร้อยล้านอะมีรถซุปเปอร์คาร์ด้วยมีอะไรด้วย
จะให้ไปอยู่เหรอ
ไม่ให้จะอยู่คนเดียวจะหาพวกเมียนงเมียน้อยไปอยู่ เนี่ยขอดูหน่อยได้ไหม
ได้นายเอาผมไปเด้อผม
เนี่ยเหรอ เอาได้ไหม เอาได้ไหม ฮะ เอาคืนมาคืนผมแกล้งเลยนี่ บ้านอยู่ไหน
บ้านศิลาอาด
ฮะ
ศิลาอาด
แล้วญาติเยือดไปไหนหมดอ่ะ
อยู่นั่นแหละเขาอยู่บ้านนอกคุณต้น
พาไปดูในบ้านหน่อยได้ไหม
เออ
ไปพาไปดูหน่อย
ลืม
อันนี้อยู่คนเดียวเลยเหรอ ลุงอยากหล่อไหม
ไม่อยากหรอกว่าโดนตีน
ทำไมอ่ะ ไหนพาไปดูข้างในเป็นไงผมอยากเห็นอยากกลับบ้านไหม
อยาก
ตอนเนี้ย ทำไมอ่ะแล้วทำไมไม่กลับอ่ะ
เขายิงปืนใส่วะ
ใช่เหรอแล้วไปทำอะไรไม่ดีเขายิงปืนใส่
ไปเซลสาวเขา
อ๋อนี่บ้านเราเลย
นี่มัน
นอนกี่วันแล้วเนี่ย
3 วัน 4 วันเนาะ
3-4 วันแล้วเหรอ
อืม
นอนอยู่เนี่ยนะ3-4 วัน
อืม
เอาโทรศัพท์ iPhone มา
เล่นแต่กลุ่ม
แล้วเติมตังค์เติมอะไรใช้อะไรเติมก็ขายของเนี่ย
ผมฟังวิทยุอย่างเดียว
หรอเคยเล่นอินเทอร์เน็ตไหม
ไม่เคย
แจ็กแปปโฮรู้จักอ่ะ
รู้จัก
เออว่ะ ไหนพาไปดูรีวิวหน่อยอันนี้เดินเข้ามาอย่างนี้เหรอ เวลาเดินเข้ามาอย่างนี้นะ เนี่ย มีคนมานอนด้วยอะเคย
อืม ไม่มี
ผมมานอนด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่สนุก
แล้วทำไมมาถึงมาอยู่นี่ไม่ไปอยู่ที่อื่น
ไปไม่ได้
หรอเขาไล่ล่าเลยอะ
อืม อืม
แล้วออกทีวีได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปแล้วงั้น
ฮะทำไมอ่ะ
ผมไม่อยากน้าสัมภาษณ์
เอาไม่ใช่ถามจริง เอาชิบหายแล้ว เอาแล้วไปไหนอ่ะ
ไปหาเพื่อนผม
ที่ไหน
นู่นไอ้
ตรงไหนไกลปะ
น้ากลับไปแล้วนะขอโทษด้วยนะขอร้องด้วยนะผมกลัวนะ
ฮะ ไม่ใช่ เอากลัวอะไร
กลัวน้าทำร้ายผม
ไม่ทำออกไปแล้วเหรอไม่อยากได้ตังค์เหรอ
ผม ไม่เอาผม
เอาว่าให้ผมช่วยดีกว่า
ขอโทษนะ
อ่ะ1 2 3 4 5อ่ะ
น้าให้ผมจริงเปล่าเนี่ย
ให้จริงผมจะหลอกไหมเอา
ไม่หลอกแน่นะ
ไม่หลอก
ต้องถามกันนะ
ไม่หลอก
จริงจริงเหรอขอบคุณนะ
เออ เยอะ
น้าเอาเงินหน่อยมาเลย
ขโมยแม่มา
เดี๋ยว ผมดูก่อนผมไม่เอาหรอกผมเกรงใจน้าให้ผมจริงวะเนี่ย
ผมให้ฟรีไป อยากได้บ้านไหม
ผมอยู่อย่างนี้แหละดีสุด น้าให้จริงวะเนี่ย
ให้จริงนี่จะหลอกไหมอ่ะ
ไม่ได้โดนตีนนะหลอก
ไม่โดนไม่โดนอยากโดนตีนลุงอ่ะเอาดิเอาดิ
น้ากระทืบผม
เอาถีบหน้าผมหน่อยดิ
ไม่เอา
เฮ้ยมาถีบหน้าผมหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ยถีบหน้าหน่อยดิ
ไป เดี๋ยวผมเดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่ถีบหน้าผมก่อนดิเฮ้ย500ถีบหน้าผมก่อน
เดี๋ยวนะว่าผมทำร้ายน้านะ
ไม่ได้ถีบหน่อยถีบหน่อยทีนึงทีนึง
ไม่เอา
โอกาสให้ตังค์แล้วเฮ้ยถีบก่อนดิ ถีบก่อนดิ
เอาตังค์คืนไว้งั้นนะ
ไม่เอาถีบก่อนไม่เอาไม่เอาไม่คืนไม่คืน
นะเจอผม
เฮ้ยเนี่ยตบหน้าผมก็ได้
พี่ไม่เอา
เอา1,000ตบหน้าผม
เฮ้ยนะ
1,000ตบหน้าผมทีนึง
พี่ไม่เอา
ไม่เอาเร็วเร็วเร็ว
ตังค์นะคืน
1,000ตบหน้าผมไม่เอา เอาไปแล้วให้ไปแล้วไปเลยให้ตบหน้าผมทีนึงผมให้1,000
เดี๋ยวผม ไม่เอา
เอามาตบหน้าผมหน่อยเถอะ
ไม่เอา
มานะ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 อุ้ยตบหน้าผมหน่อย
ผม ร้องเพลงเล่นนะไป
พี่ตบหน้าผมหน่อย
นะไปถือ
ไม่เร็วเร็วตบหน้าผมตบหน้าผม
น้าไปถือภาษาผมด้วยนะผมไหวนะ
ตบหน้าผมไม่ถืออ่ะไม่ถือไม่ถืออ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ตบไปเอาเร็ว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 ตบผมไปเลย
เดี๋ยวผมโดนเกรงใจ
ตบปั๊บผมไปเลย
ไม่ได้เดี๋ยวน้าทืบผม
ไม่ทืบไม่ทืบตบผมไปเลยตบเลยตบเลยเร็ว
น้ากลับ
ตบตบตบเร็วเอาไป1,000ตบหน้า
ไม่ได้แล้วผมทำอะไรให้น้าเนี่ยนะแก
ไม่กูอยากโดนตบอ่ะกูอยากโดนคนจรจัดตบอ่ะเร็วๆมา
เฮ้ยนะเดี๋ยวน้า
เอาเลยแรงๆนะแรงๆนะ
ห้ามทำผมนะ
เอาไม่ทำ
ไม่ทำผมทำเลย
แรงๆดิ
ไม่ได้เดี๋ยวนะ
ไม่เอา
ผมหากินอยู่นี่นะอย่าทำผมนะผมไหวนะ
จะไปแล้วผมไม่ได้ทำ เก็บตังค์ไว้ในกระเป๋าเชื่อผมนะ
น้าหลอกผมเปล่าเนี่ยครับ
เก็บไว้เก็บไว้ไม่หลอกไม่หลอกผมให้เลยนี่เก็บไว้นะ ตบตบแรงแรง
เดี๋ยวน้ากระทืบผมนะ
แรงแรง
น้าให้ผมจริงเปล่าตังค์เนี่ย
สรุปเราก็ไม่ชอบตบคนใช่ไหม
ผมบอกไม่
ไม่ชอบรังแกคน
ผมก็นึกเขาลองใจผมไงแล้วก็ทำลาย
อ๋อนึกว่าลองใจ นึกว่าเขาพอให้เราตบปั๊บแล้วก็จะโดนกระทืบแทน
เขาว่าเราทำร้ายอะไรเงี้ยน่ะโหนักเจนักเลงไงมันเบี้ยวกำอู้น่ะ
อ๋อ อ๋อ เรื่องคำพูด
นั่นแหละ
อ๋อ อยากให้คนมาช่วยไหมตรงนี้
ช่วยอะไร
ช่วยเราไงเวลา
เฮ้ยไม่ต้องผมทำผมได้ถ้าผมมาโดนเกโดนแกล้งโดนคำโดน
ขอไม่โดนแกล้งเดียวพอ
เออ
แต่คือเราไม่ใช่ขอทาน
ผมเก็บของเก่าขาย
แล้วไปขายที่ไหนอะ
ขายร้านสังกะสีตรงนี้
อ๋อเขารับซื้ออยู่เต้นเป็นไหม
เป็น
โอเคผมไปแล้วเด้อ
โอ้จะกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
ขอบคุณนะ
ครับผมชอบนายกไหม
นายกอาร์ตหรือนายกที่
นายกตู่อะรู้จักไหมนายกตู่
อาร์ตเหรอที่
ตู่รู้จักตู่อะ
ไม่รู้จัก
นายกตู่ไม่รู้จักเหรอ
ตู่ไหนวะจันโอชาเหรอ
เออรู้จักอะ
อ๋อรู้คนที่เคยได้เรียกบ่อยนะได้ทุกปีนะ
ชอบไหม
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้เล่นการเมือง เดี๋ยวนี่นาทำอยู่กับยุทธจันโอชาเบิกเงินไหนมาจ่ายถามจริง
จะอยากรู้อะไรนักหนาวะเนี่ย
ถามด้วยอยู่
โอเคก็เดี๋ยวยังไงแล้วก็เจอกันนะครับผมเพื่อนๆก็เราจะไป กระทืบใครที่ไหนนะฮะต่อเดี๋ยวพอหลังจากปิดกล้องไปแล้วเราก็กระทืบคนละนะครับ <laughs> นะค่าให้ที่ให้ตังค์ไปผมอยากกระทืบคนมานานแล้ว เอาละพร้อมยังพวกเรา ทรงตัวให้ดีนะเก่งตัวให้ดีนะผมเอาแล้วนะ ผมเปิดแล้วนะยืนเฉยๆเดี๋ยวปิดกล้องเอาเลยโอเคไปจบ แบบเนี้ยเหรอ
กลับแล้วเหรอ ขอบคุณด้วยที่ช่วยผมด้วย